วันนี้เกดไม่มีคำคมเสียวๆ แต่เกดจะพาไปเสียวกับ Ford Everest คันนี้กันนะคะ มาค่ะ วันนี้พาพบกับเจ้า Ford Everest คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.2 Titanium ตัวนี้เป็น Navi ด้วยนะคะ ได้เป็นปี 2018 นะ สีดำสวยขนาดนี้คือรูปทรงสปอร์ตลุยๆ ขนาดนี้เลย ลูกค้า เดี๋ยวเกดพาไปดูข้างในกัน ภายในของเขานะคะ จะได้เป็นสีครีมตัดดำแบบนี้นะคะ คอนโซลจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นคอนโซลแบบหนังพวงมาลัย multifunction ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะขอให้ซันรูฟมาด้วยนะทุกคน ข้างหลังกว้างเหมือนกันนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะสองฝั่งแบบนี้ปรับแอร์ตรงด้านนี้เลยตรงกลางนะคะ มาดูด้านท้ายของเขากัน ด้านหลังของเขาถามว่ากว้างไหมมันก็ไม่กว้างนะ ถ้าเกิดนั่ง7คนไม่กว้างเบาะพับได้ พับแต่พับยังไงอะเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อใช่ไหมอุ้ยเธอ คือดีอ่ะ กดตรงนี้ค้างคือเบาะพับแล้วปกติถ้าเป็นพวก Fortuner หรือว่า MU-X เราจะคอยดึงใช่ไหม7ที่นั่งเราคอยดึงแล้วคือพอพับไปปุ๊บอ่ะด้านหลังเก็บของได้กว้างมากนะคะ ทุกคนนี่ ตอนแรกอ่ะเปิดมาคือบอกว่าข้างหลังเขาไม่กว้างนะ แต่พอมาว้าวอีตรงที่เนี่ยเพิ่งเคยเห็นอะแล้วถ้าเอาขึ้นนะ ของเล่นเซล คือดีอ่ะ แล้วมันไม่ได้ก้องแก๊งนะที่แบบขึ้นมาแล้วแบบหลวมนะแน่นเลยนะ เข้าล็อกนี่ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะคะฟอร์ดรู้สึกว่าจะมีเข้ามาคันเดียว อุ้ยเป็นไง ตั้งแต่รีวิวรถมาในคันนี้มีสาระสุดแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะข้างบนมันมี rack ด้วย เหมือนว่าสายแคมปิ้งนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าข้างหลังจะเก็บของไม่พอนี่ด้านบนเขามีติดมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว โปรโมชั่นของเรานะคะ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีทุกค่าดำเนินการ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมน้ำมันอีกต่างหากตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมบัตรน้ำมัน 50,000 บาทให้ลูกค้าด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ปัดขวาทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ